โอเค น้องๆสองคนยืนรออยู่นั้นแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะเราจะมีอีกหนึ่งเพลง นะครับก่อนที่พวกเราจะ ให้ทุกคนได้พบเจอกับน้องมอนชีนะครับแต่ว่าเรามีเพลงรวมเพลงหนึ่งนะผมไม่พูดมากนะเขาเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะ รออยู่นะครับว่าจะได้ฟังน้องจูเนียร์เพราะน้องจูเนียร์หลับไปนานแล้วนะ
ครับ โอ้ยจะเกี่ยวทำไม
อะไรกันครับ
กลัวหลงไงเมื่อกี้เนี่ยเหมือนจะกลัวหลงต้องเกี่ยว
ครับ
นะครับ
กระเป๋าตังค์
ข้างล่างฟังออกไหมครับว่าผมพูดอะไรอยู่ครับ รู้เรื่องเนาะ
ครับ
เย่นะครับไม่เพราะว่าเราไม่ค่อยแน่ใจเพราะว่าตะกี้ผมลองไปฟังข้างล่างแล้วซาวมันพูดนิดนึง
เดี๋ยวก่อนนะ จัดซาวจากความสูงก่อน
แล้วทำไมต้องเอาไมค์มีสาย
ที่อยู่
มาอยู่ฝั่งนี้ดีกว่า
มาด้วยไม่เข้าใจ
มันไม่ไมค์ของเรา มันไมค์ประจำตัวเป็นนักร้องคนมีไมค์ประจำตัวใช่ไหมล่ะ
ผมว่าจูเนียร์อยู่ตรงกลางดีกว่า
ครับผม
นะครับ
นะ
คือพี่ดิวเนี่ยต้องมาอยู่ตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะเกี่ยวไฟเออ
พี่อยู่ตรงกลางดีกว่า โอ๊ยจะร้องสักทีไหมเนี่ย
พี่น้องคนนี้อาจจะขึ้นทั้งหมด
นะครับคือ
เมื่อกี้ไปข้างหลัง
ผมก็อายเขานะครับ
คุณแฟนถามนี่กี่เพลงแล้วอ่ะ
ฮะ
คือเขาอยากร้องมากแล้ว
เขาอยากร้องแล้วเขาพร้อมจะมา
ส่วนเราก็อยากจะเลิกมากแล้วเหมือนกัน
ครับ
ไม่เราอยากร้องอีกสัก 3-4 เพลงเหมือนกันแต่ว่าเราจะร้องเพลงนี้เพลงสุดท้ายแล้ว
ใช่
ขอบคุณเสียงที่ส่งเข้ามาด้วย เพลงนี้เนี่ย ขอเสียงขาร็อกหน่อยได้ไหม
ต้องพังลงไป อดีต ที่ก็ผ่านพ้นไป เหลือเพียงหัวใจที่ยับเยิน บาดแผล เหลือเกินเยียวยา จากไกลเพราะถูกกลบด้วยน้ำตา ทุรนทุรายหัวใจเหนื่อยล้า ภาวนาให้ใจที่เจ็บจนเข้มแข็งแม้มันจะไร้เรี่ยวแรงจะฝืนยืนไม่ไหวคนคนเดียวมันไม่มีสิทธิ์ขนาดนั้นไม่ทำให้ฉันถึงตาย ยังไงต้องรักให้ได้ ทุกคนพบกันวิ่งแค่โดนทำร้ายแต่ที่สุดก็ต้องไปโดนทำลาย แต่วันนี้หัวใจสลายถึงจะยังฉันยังไงฉันยังต้องอยู่ ความรักลวงโลกมันก็แค่เจ็บตัว ไม่มีค่า มันจะตายชีวิตไม่ได้ สูงจริงๆ แค่ ไม่ช่วยอะไร ยิ่งตอกย้ำยิ่งถูกยิ่งทำร้ายใจ ยิ่งทำเท่าไรก็ยิ่งปวดร้าว ในใจเธอจนแข็งแม้มันจะไร้เรี่ยวแรงต้องฝืนลุกยืนให้ไหวคนคนเดียวมันไม่มีสิทธิ์ขนาดนั้นไม่ทำให้ฉันถึงตายยังไงต้องรักให้ได้ ชีวิตแค่คนทำร้ายแต่ที่สุดก็ต้องไม่โดนทำลาย แค่วันนี้หัวใจสลายคือตัวเองว่าจะยังไงฉันยังต้องอยู่ ความรักลวงหลอกมันก็แค่เจ็บปวด ไม่มีค่า มันทำลายชีวิตไม่ได้ เอารอบสุดท้ายแล้ว ช่วยกันหน่อยแล้ว ชีวิตแค่คนใจร้ายแต่ที่สุดไม่โดนทำลาย แค่วันนี้หัวใจสลายคือตัวเองว่าจะยังไงฉันยังอยู่ ความรักลวงหลอกมันก็แค่เจ็บปวด ไม่มีค่า ให้มันทำลาย ไม่ได้ ต้องไม่ได้ ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอ ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอ
เราก็อินเอาไว้กันไปเลย
ผมจะบอกว่า
หน้าจูเนียร์
ผมจะบอกว่าผมมองหน้าแล้วแฟนๆที่นั่งอยู่ข้างหน้าแล้วผมสงสารเขามาก
ว่า
คือเขาพยายามแบบ
จะรอดหรือว่า
แต่เราก็อย่างที่บอกนะครับว่า ปกติพวกเราก็ มาออกงานด้วยกันเนี่ยนะฮะก็ไม่ค่อยได้ซ้อมมาหรอกนะครับแต่เพราะว่าพวกเราเนี่ย
ขอโทษนะครับ ขอโทษที่พี่ผมพูดตรงเกินไปนิดนึงครับ
ไม่ใช่เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยนะฮะเราก็ไม่ค่อยได้ออกงานด้วยกันเท่าไหร่
ครับ